ตรงนี้ยังพอเลื่อนปืนเลื่อนปืนเลย เฮ้ย ตีนผู้ใด โหตีนบนเริ่มเลย <laughs> ทีเล็กเหรอ ตีนทีเล็กเหรอ เป็นนักสืบโอ้โหนั่นไง นี่มา ขี่ทีเล็กหน่อยเถอะวันนี้อ่ะ ขี่ทีเล็กหน่อยเถอะ ขยับไปขวาหน่อย ไม่ต้องสะบัดไม่ต้องสะบัดกัดเสียเกียร์หลุด ม่วงปะ ยังไม่ม่วงยังไม่ม่วง <laughs> ยังไม่ม่วง รู้มืด มืดนะสิ มืดนะสิ เอามืดเอาสั่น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  <laughs> เฮ้ยมันสั่น สั่นแล้วมันสั่นแล้ว <laughs> อู้ขอโทษขอโทษขอโทษ ม่วงม่วง ในขนาดเขามืดนะเขายังกัดผมได้อะ
Three, two,
มืดไปก่อน
one.
เย้ <laughs> โอ้โหมันโยนผมเป็นวอลเล่เลย <laughs> อย่าให้ผมหลุดไปได้นะ โอ้โหมันเล่นผมเป็นวอลเล่เลย <laughs> เรียบร้อยขอบคุณครับ ได้ได้ เดี๋ยวผมรอดูว่าผมเกิดไหน มันโยนผมเป็นไอ้นี่เลย
สุดจัดเลยครับ
<laughs> มันโยนผม